ฎีของผมเป็นทฤษฎีเดียวที่ไม่มีความเสี่ยง เอาเงินไปแลกเงิน เงินของเรายังอยู่กับเราครบ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มีเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทจากการลดมื้ออาหารเหลือหนึ่งหนึ่งมื้อต่อวัน กินสามมื้อเหลือสองมื้อไม่ต้องจ่ายเงิน มื้อละสองร้อยก็เป็นไอ้มื้อละร้อยสองมื้อก็สองร้อย สามสิบวันก็ หกพัน บาท หนึ่งปีให้หลังก็ได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ถามว่าเงินอยู่ครบไหม เวลาเอาไปแลก เงินต้นก็ต้องอยู่กับเรา เวลาทำกำไรห้าบาทต่อปี เงินต้นกับเงินกำไรอยู่กับเรา แต่ถ้าเราคิดว่าเอาเงินไปลงทุนไปทำการค้าขาย ไม่ผิดนะครับ แต่ต้องยอมรับความเสี่ยง เศรษฐกิจแบบนี้ ธุรกิจแบบนี้ ทุกธุรกิจตอนนี้กำลังย่ำแย่ ผมบอกไปแล้วนะครับ คำทำนายที่ผมพูดตั้งแต่เดือนที่แล้ว สองเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ต้นปีนี้มกรา ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ผมพูดเสมอว่าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า คือวิกฤตของโลก และวิกฤตของประเทศไทยเริ่มต้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่เคยสัมผัสและเกิดขึ้น ภัยพิบัติ เศรษฐกิจสังคมการเมือง จะเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่เราเคยเห็นจะได้เห็น จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่เป็นประวัติศาสตร์ใหม่ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่น่ากลัว ถ้าวันนี้ไม่รีบเดินเดินตามอย่างที่ผมทำเนาะ ทานอาหารมื้อเดียว นอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงจะได้มีความสุขนะครับ แล้วที่สำคัญรายการผมไม่ได้เป็นรายการบอกหวยหรือใบ้หวย แต่ผมสอนแค่เรื่องของการกินอาหารมื้อเดียว ยิ่งกว่าการถูกหวย เพราะอะไรรู้ไหม ที่ผมพูด ถ้าวันนี้ประหยัดไปสองมื้อ สองร้อยบาท หนึ่งเดือนได้มา หกพัน บาท โอ้โห เวลาเราไปซื้อหวยร้อยกว่าบาท สองร้อยบาท สามร้อย สมมุติ เราจะได้ถึง หกพัน บาทไหม นี่ หกพัน บาทได้มาแล้ว เงินใครล่ะ เงินเรานี่แหละ ไม่ต้องใส่ในกระปุกออมสินด้วย แล้วไม่ต้องเอาไปธนาคาร เพราะธนาคารยุ่งยากซับซ้อนแถมซ้ำจำกัดการเบิกถอน แล้วก็คิดค่าธรรมเนียม อย่าไปฝากนะ ยกเว้นถ้าคุณผู้ชมมีวิชากับดักยอดบัญชี คือมียอดบัญชี อย่างของผมมี หนึ่งร้อย บาท วางเข้าไป หนึ่งร้อย บาท โชว์อยู่ในบัญชี เดี๋ยวเงินมันจะไหลเข้า บางคนได้ไป แปดร้อย บาท เอาเงิน แปดร้อย บาท ไปโชว์ในบัญชี เงินไหล เงินจะไหลเข้า แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ สามพัน บาท แล้วแต่ อันนี้เขาเรียกว่ากับดักยอดบัญชี ถ้าเรารู้เนี่ยมันเป็นความลับของจักรวาล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องอาจจะงมงายก็ได้ ถ้าใครมองเป็นเรื่องงมงาย ชีวิตไม่เคยมีตัวช่วย ก็มองเป็นเรื่องงมงาย แต่สิ่งที่ผมทำเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา